ให้พี่เป่าให้
เวลาลุก
รับรอง
ดอมเสื้อเหมือนเขาดอม
เกี่ยวก็ชนะ
แต่มึงต้องยืนลงมาช่วยแล้วคือพอมึงจะสวนมันอยาก มาแล้วลูโน่มึงต้องขยายออกไป
นี่เขาบอกว่าเดี๋ยว เราอีกออกยี่สิบ
สามตัวสี่ตัว
ไม่รู้ว่าน้ำหนักหรือว่า ไอ คิว
แต่ว่าสมมติได้บอล กูจะรีบเปิดทางให้กู
ครับ ลูกนี้นะโกแม่งช้า
เดี๋ยวตัดเสียงลงลงไปด้วย
เฮ้ยโหตอกส้นหลุดแล้ว
ถอดไอ้เนี่ยถอดไอเวลาออกคนคิมเราไม่ได้ใช้
ตามเสียบอลต้องตาม
ไอเวลานะ
นัดเพชรนัดเพชรนัดเพชร
ตัวมันเล็กไปเลย
ลงเต็ม
เจอแปดหกนะครับ
โอ้โหโหดมากที่สุดแต่
ไม่ได้ซีเรียสเลยเบานี่ลงสองแปดกูก็พอแล้วเข่าชิบหาย
ต้องเข้า
ซัดซัดโอ้ ช่องกว้างมายิงตรงประตู
เป็นบอลหรือเป็นเยี่ยอะไรมา
โอ้ย
เอาเหมือนกันเลยประตูตั้งใหญ่ เหมือนโฟกัสจากตัวโกกันเนี่ย
นี่ยิงเข้าเลย
แล้วแล้วแล้วคือเจอเจอทีมเจอทีมเดิม
เจอแปดหกครับ โอ้ เอ้ยโอเคพี่พี่ วี อาร์ เอช ร้านขายของ
น่าจะใช่
ไลฟ์ของขายของขายขายของแกเองใช่ไหม
ขยันเลย
ไลฟ์แล้วก็แปะลิงก์ไว้
อ่า แล้วก็ โอ้ย ไม่รู้กล้องทันหรือเปล่า เอาลองอีกทีนึง
ตกใจ บอลแล้วโกสะดุ้งอ่ะ มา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 
สามประตูต่อศูนย์